มินาซังโอไฮโอ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 นะครับ August นะฮะ สิงหาคมก็ อาการก็จะประมาณนี้นะฮะ เสียงแหบๆ ตื่นมาก็ตาโปปกตินะฮะ หนวดไรขึ้นปกติ โอเค วันนี้ก็เป็นวันพฤหัส ปกติก็ไม่มีเรียนเช้าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ต้องเครียดอะไร แต่ว่าวันนี้ก็มีเรียนบ่าย อาจารย์ได้ให้มาเรียนออนไลน์ ฉะนั้นก็วันนี้ก็คงจะไม่ได้ออกไปไหนเลย นอกจากนอนอยู่ห้อง นอนอยู่ห้อง แล้วก็นอนอยู่ห้องนะ <laughs> สุขีจังเลยปีศาจเนี่ย <sighs> โอเคครับผม บ่นแค่นี้แหละ มาเปิดคลิปตอนเช้าเฉยๆ เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันอีกรอบนึงนะฮะ ก็ก่อนเรียนสักครู่นึงก็แล้วกันเนาะ อันยอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกานะครับผมก็อ่านหน้าเสร็จแล้วนะฮะ แล้วจะทำไงต่อดีอะ ไม่มีอะไรทำเลยอะ <laughs> คือเรามีเรียนบ่ายเว้ย บ่ายโมงครึ่ง เรียนออนไลน์ <sighs> เรียนออนไลน์ไม่สนุกเลย อยากเรียนในห้องมากกว่า มันเศร้าจังเลย วันที่ไม่ใช่ไรวะ วันที่ 4 ของเดือน เศร้าแต่ต้นเดือนเลยว่ะ <laughs> โอเค โอเค โอเคเลย โอเค เรียนออนไลน์จ้ะ <laughs> งั้นขอตัวไปเตรียมตัวเรียนออนไลน์แล้วกัน ว่าจะนอนสักแป๊บนึง แล้วก็จะเรียนออนไลน์ต่อเลย โอเค บ๊ายบายตัวเอง ตอนนี้ก็คือสภาพของคนเพิ่งเรียนเสร็จนะฮะ ตอนนี้ในหัวมีแต่อย่างเดียวเลยในหัว ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เฮ้ย มันเป็นวิชาที่เรารู้สึกงงที่สุดในบรรดาวิชาทั้งหมดแล้วเว้ย แต่เราจะไม่พูดชื่อวิชา เราจะไม่พูดถึงอาจารย์ที่สอนด้วย เขาสอนดี ดี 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 แต่คิดดี คิดดีๆ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะฮะ ก็ หลับๆตื่นๆเรียนๆไปให้มันเสร็จๆนะฮะผม ตอนนี้เราก็ต้องมาหาอะไรที่มันแก้ง่วงนะฮะ ก็ เราจะไม่ด่าเขาเดี๋ยวเราโดนฟ้องเนี่ย มันอร่อย สาเหตุที่เรากินไอ้นี่นะครับ เพราะว่า ซูเมะเขาจะรู้ดี <laughs> ซูเมะเขาจะรู้กันว่าทำไมต้องกินสิ่งนี้นะครับผม Treasure Effect นะฮะ เอ๊ะ complete แล้วนะครับ อาซาฮิคุง complete แล้วนะฮะ อาซาฮิคุง เขากินให้ดู แล้วก็ต้องกินตามเขาสิเนาะ complete แล้ว โอเค งั้นก็ขอตัวไปรับประทานก่อนนะฮะ ไปโนมินี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดี สภาพ ตอนนี้คือบะไหวเลย บะได้เลย ออกกำลังกายเสร็จผมก็จะเปียกๆอีกแล้วนะฮะ ข้างนอกก็ฝนตกโปรยปรายนะฮะ ดีนะเราซื้อกับข้าวมากินก่อน ทำให้เราปลอดภัยจากฝนข้างนอกนะฮะ <laughs> <sighs> รู้สึกดีนะรู้สึกดีนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มก็จะเป็นเวลาในการแต่งนิยายของผมแล้วนะฮะ ซึ่งแต่งไปก็ไม่มีใครอ่าน แต่ก็จะแต่งทำไมอ่ะ <laughs> เป็นคนที่ดื้อด้านมาก แม่ยังคุมไม่อยู่ ก็เลยมาอยู่หอนี่แหละ ไม่ใช่หรอกมันอยู่ไกลบ้านเกินแม่ โอเค ตอนนี้ก็ขอเวลาไปแต่งนิยายก่อนแล้วกัน แค่มาแวะทักทายเฉยๆนะฮะ ไปแล้ว ตาโปเวอร์ โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับ พร้อมที่จะนอนเต็มที่มากเวอร์ ฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าพูดโดยรวมก็คือ วันนี้ก็แค่ตื่นมาเรียนญี่ปุ่น ตอนบ่ายก็เรียนออนไลน์นะฮะ แล้วก็แต่งนิยาย กินข้าว จบแค่นี้ วันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นช่องที่น่าเบื่อเนาะ เขาไม่ คือแบบช่องอื่นๆเขาก็จะแบบมีคอนเทนต์มีอะไร แต่ช่องนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อยากถ่ายอะไรก็ถ่าย <laughs> อยากถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย ตัดต่อก็โง่อะไรอย่างเงี้ย หมอคนก็โง่อย่างเงี้ยแหละ ให้เป็น signature ว่าไอ้คนโง่ๆแบบนี้แหละ ทำ YouTube เหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็โอเคกิมุโชว์ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะ ที่ตัวกูยังมีชีวิตอยู่นะฮะ สำหรับวันที่ 4 August 2022 จบ vlog แล้วนะฮะ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อน ง่วงมากแม่